ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ สวัสดีครับโชค
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดีมีชัยภูมินะฮะกับอาจารย์โอวันนี้เราอยู่กันที่อ่างทอง
ครับ อ่า อ่างทอง
บ้านหลังนี้เมื่อก่อนเป็นที่ดินผืนเดียว
อ่า
มีบ้านอยู่หลังเดียว
ครับ
อยู่กันเป็นครอบครัว มีอยู่ประมาณ
อืม
เจ็ดแปด คน
โอ้อยู่เยอะนะ
อ่าคราวนี้ฮะมีการแยกบ้านออกมา
ครับ
ทุบบ้านหลังนี้ทิ้ง
อ๋อฮะ
แล้วก็ย้ายมาหลังนี้หนึ่งหลัง แล้วก็หลังนู้นอีกหนึ่งหลัง
อ๋อถ้าเขาแยกไปสองหลังแล้ว
แยกเป็นสองหลัง
อืมฮึ
คราวนี้เนี่ยด้วยชัยภูมิเนี่ยเราวัดทางเข้าแต่ละหลังก่อนเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีรั้ว
ใช่ ไม่มีรวมไม่มีที่ที่กักเก็บพลังงาน
ไม่มีที่จะเก็บพลังงานคราวนี้บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศ
ใช่ ตะวันออก
ตะวันออก
หลังพิงตะวันตกใช่
ตะวันตก ส่งผลยังไงบ้านหลังนี้
จากชัยภูมิเนาะอ่าฮะในการรับกระแสของการส่งผลของบ้านนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ของกระแสจริงๆแล้วมันยากมากนะพี่เจ เพราะกระแสจริงๆมันอยู่ฝั่งนู้น
อืม ครับ
อ่าทางทิศใต้อ่า
อ่าก็คือเป็นถนนหลัก
ถนนถนนหลัก
อ่า ซึ่งเมื่อก่อนผมถามคุณป้าก่อน เมื่อก่อนเนี่ย บ้านหลังใหญ่ หันหน้าไปทางนี้ไหมฮะ
หันหน้าไปทางนี้
ไปทางกระแสหลัก
อ๋อ ไปทางทิศใต้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นพอหลังนี้หันตะวันออกส่งผลกับ
ลูกชายแต่ไม่ใช่เพราะลูกชายอย่างเดียวนะพี่เจตอนนี้
อ่า ครับ
ผู้หญิงด้วยอือหือถ้าถามว่าการส่งผลเนี่ยเรื่องการเงินแน่นอน
มีไงบ้าง ครับ
ด้านหน้า
ครับ
มีอุปสรรคมาก
ครับ
งั้นเงินทองเนี่ยก็จะติดหมดหน้าบ้านเนี่ยเราต้องสะอาด
อืม อืม
อ่าเป็นพื้นที่โล่งเพื่อรับกระแสได้
ครับ อือฮึติดไหม
อ่าฮะ
การเงินติดไหม
ติด
ติดนะนี่จากหน้าบ้านเลยนะ
อ่าฮะ เอาหน้าบ้านนะฮะ
จากนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าทีนี้พอหน้าบ้านเรามองจากหน้าบ้านไปก็ดูฝั่งซ้าย
ครับ ข้างบ้านอีกอ่ามาอยู่ดูด้านนี้
ข้างบ้านอีกก็
อ่า ข้างบ้านด้านนี้ บริเวณด้านนี้ ด้านนี้เนี่ยคือมีการกระเทาะปูนแตกไปหมดแล้ว
ปูนแตก
เออ ส่งผลยังไง
โอ้โหนี่นะฮะระดับพื้นเนี่ย
ครับ
ระดับพื้นเนี่ยหน้าตอนนี้ต่ำกว่าไปหู
ครับ อืม
อ่าต่ำกว่าเสือขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพลังหยินเนี่ยก็จะขึ้นทางฝั่งของมังกร
ครับผม อืม ครับ
งั้นการส่งผลเนี่ยของเรื่องการเงินการกระตุ้นเรื่องการเงินน่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเงินจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย
อ่า ครับผม อืม
ฝั่งมังกรเนี่ยมีส่วนสำคัญ
อืม
อ่าฮะเพราะมังกรต้องขยับ
ครับ
งั้นชัยภูมิจากมังกรคือสำคัญเลย
อ่า
อ่าแล้ว
คราวนี้จะต้อง จะต้องมีการทำพื้น
ทำพื้นขึ้นมา
ให้เสมอก็ยังดี
เอาให้เสมอเลยดีกว่า
อ่า ให้เสมอกับพื้นทั่วไป
ใช่
คราวนี้เนี่ยตรงนี้พอเสมอเสร็จแล้วพยายามหารถราเข้าเข้าออกออก
ให้เกิดการเคลื่อนไหว
ให้เกิดการเคลื่อนไหว
แล้วก็เอาที่เป็นขยะ
ครับ
เคลียร์เลยเพราะว่ามังกรไม่ชอบของเหม็น
อ่ะ คราวนี้ดูนะฮะ ผมจะให้ดูนะ ตรงนี้มีการเก็บของ
อ่าฮะ
อยู่นะ เราจะต้องเคลียร์เอาไปวางให้เป็นระเบียบ
เนี่ยสิ่งของเนี่ยที่เป็นของเน่าเสียจะเป็นน้ำมันก็ตามถัง
อ่ะฮะ ครับ
หรือว่าของเนี่ยพอมันสะสมการเกิดกลิ่นเน่ามันจะส่งผลกับคนเพราะงั้นคนที่
ครับ
จะโดนเลยเนี่ยในฝั่งฝั่งนี้เลยนะ
อืม ครับ
อ่าก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาแล้วพี่เจ
ครับ มีปัญหาใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างบ้านหลังนี้
มีลูกชายปวดท้อง
ผมถามลูกชายนะ ตอนที่อยู่ปัญหาทุกเรื่องที่เกิดปัญหาต่างๆ เกิดที่เราไหม
มันก็เรื่องเงินเรื่องอะไรครับ เรื่อง
การ
เก
เก
การการเงินไม่คล่อง
อ่า
อ่านเงินไม่คล่องเก
อ่า
อืม
นั่นแหละ
เกเร
ทีนี้เรื่องของชัยภูมิเนี่ยหรือการที่เราวางของต่างๆต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จะมันจะส่งผลภายภายภาคหน้าพี่เจมันคือการสะสม
อืม ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เกิด
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่แก้มันอาจจะเกิดภายภายภาคหน้าซึ่งเราไม่รู้เพราะฉะนั้นการจัดฮวงจุ้ยจริงๆคือการแก้ไขปัญหา
อ่าฮะครับ อืม
เพื่อไม่ให้เกิดในสิ่งสิ่งนั้นในโลก
ครับ
เรื่องเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บพี่เจ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเคลียร์แล้วแก้ปัญหาคือเอาพวกนี้ออกเลย
เคลียร์ตรงนี้ให้สะอาดซะ
ให้สะอาดเลย
อืม เคลียร์หมดเนี่ยให้สะอาดเลยนะ
อ่า ครับให้สะอาดเลย
อือฮึ
นะ ถ้าจะเก็บของสิ่งอย่างนี้ไว้ วางให้เป็นระเบียบ
ใช่
อ่า
หาที่วางที่เก็บแยกออกไปต่างหากซะ
ครับผม
อ่าอย่าทำตรงนี้เสีย
จ้ะ
อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ
เนี่ยเทพื้นปรับพื้น
เทพื้น อันนี้ผมคิดว่ามันต้องใช้เงิน
ใช่
ใช่
มีเงินแล้วทำ ถ้ายังไม่มีตังค์ทำปูน เอาดินมาถม
เอาดินมันถมกันก็ได้ให้แน่น
ให้เสมอและเอาหินลง
อ่า
เออ
แค่นั้นก็ได้เพราะเราไม่ต้องไปเปลืองกับเรื่องปูนซีเมนต์
ครับ อ่ะ
เราหาดินก็ได้
ครับผม คราวนี้มาบริเวณด้านหน้าบ้านที่เราเห็นเนี่ย แตกกระเทาะเหมือนคนมีฟันแล้วฟันแตก ส่งผลยังไงพี่โอ
โอ้โหอย่างนี้นะไม่ค่อยดีเลย
อืม
เราจะรับของเน่าๆเสียเข้าบ้าน
อ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าไปส่งผลภายใน
ครับ
อ่าคนในบ้านแล้ว
เออ
อ่าเรื่องสุขภาพมันก็จะแย่อ่า
ครับอ่ะ ตรงนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยนะ
เคลียร์ เอางั้นปรับให้มันเคลียร์
ให้เรียบ มาถึงบริเวณด้านหน้านี้นะฮะ เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือประตูเสีย
ประตูเสีย
เพราะว่านี่ครับ
ประตูเสีย อ่ามีสภาวะของต้นไม้มีหิน
ครับ
ต้อง ต้องโค่นทิ้งไหมต้นมะขามเทศ
ต้องโค่นทิ้งไหม
ก็ต้องคน
ถ้าพูดจริงๆ คือต้องเอาออก
อ่าแล้วมุมเนี้ยตรงนี้ก็ต้องเปิดโล่งเลย
ครับ อืม
ทำทางตรงเนี้ยหน้าหน้าด้านหน้าบ้านต้องโล่งโต๊ะหินก็ต้องเอาออกเคลียร์ไปไว้ที่อื่นก่อนตรงนี้ต้องเสมอกันนะแต่อย่าง
อืม
จ้ะ
เงี้ยมันมันกระแทก
ครับ
อ่ามันทรุดลงไปถ้าอยากจะมีเงินแล้วมีสิ่งที่ดีเข้ามาข้างหน้าต้องเปิด
ครับ
เพราะหน้าบ้านคือโชคลาภ
อืม
อืมงั้นเป็นสิ่งสำคัญเลยโชคลาภจะเข้าไหม
ครับ
อ่าถ้ามีสิ่งกีดขวาง
อ่าฮะ นิกอือฮึ
อ่าต้องเคลียร์อ่าแล้วต่อไปมาดูฮะ
ครับ
อ่าฟังทางไปหูเนาะ
อ่าฮะ
อ่าในฝั่งนี้ก็ต้องเคลียร์นะฮะให้โล่ง
อ่า
อ่าอย่ารก
อืม
อ่าฮะโซนนี้ทั้งหมดเลยต้องเคลียร์ให้สะอาดและเปิดโล่ง
ครับ
ถ้าเราอยากมีตังค์นะ
อืม
อ่าเรื่องของระบบฮวงจุ้ยหน้าบ้านในสิ่งสำคัญเลย
ครับ
ไม่มีเลยโชคลาภ
อ่า
โอเค คราวนี้การงานการงานเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาป้านำมากขึ้น
อ่าประตูเนี้ยประตูพัง
ประตู
ถ้า
ครับ
พัง
พอประตูพังเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องใหญ่อย่างหนึ่งเลยของประตูบ้าน
อันนี้พังนะอันนี้
พัง
พังแล้ว
พังนะปิดตาย
อันนี้พัง
อ่าฮะอ่าใช่
อยู่นะ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะรับสิ่งที่ดีมันก็เรื่องยากขึ้น
อืม อือฮึ
งั้นต้องซ่อมแซมประตูบ้าน
ครับ อืม
ต้องซ่อมแซมปากเราเนี่ยแหละ
ครับ
อ่าเพื่อให้เขารับได้
อืม
อ่ารับสิ่งที่ดีเข้า
ครับ
อ่าฮะไม่งั้นมันก็จะติดขัดไปหมดเลยนะ
ประตูพังก็เหมือนอย่างนี้ครับ เหมือนกับคนเนี่ย ปากเป็นแผล
อ่าใช่
พอปากเป็นแผลเวลาคุณจะทานอะไรเข้าไป
กินอะไร
มันก็ทานเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าบ้านพังก็เปรียบเสมือนปากเสียอยู่ตอนนี้
ใช่
กินเข้าไปยากพลังงานก็ไม่เข้า
เหมือนเป็นร้อนใน
โอเค อ่ะ มาต่อครับ
อ่าครับผม
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
มาถึงด้านนี้ อันนี้ใครนอน
พี่ชาย
อันนี้ป้าป้านอน ส่งผลยังไงพี่โอ
จ้ะ
โอ้โหอันนี้นอนไปทางไหนครับ
เอาหัวไปทางนี้
เอาหัวออกมาหน้าบ้าน
เอาหัวไปหน้าบ้านอัน
จ้ะ
ครับ
นี้ไม่ดีเลยไม่แนะนำจริงๆเราต้องนอนขวางบ้าน
อืม ครับผม
การที่เราหันหัวออกไปหน้าบ้านเนี่ย
อืม
เราจะฝันร้ายฝันไม่ดี
อืม
อ่าฮะแล้วเราจะนอนกระสับกระส่าย
ไม่ฝันเลยใช่ไหม
ไม่ฝัน
อ่าต้องลองอ่านี่แหละ
<laughs> อยากฝันมากกว่าอยากเห็นเลข
อยากฝัน
อยากเห็นเลขเออ
อ่าแล้วก็เรื่องสุขภาพเราก็จะเน้นเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นนอนขวางดีกว่า
อ่าฮะ ครับเอาเพราะนั้นเนี่ยจากที่เรานอนหันหัวไปด้านนี้
อ่า ก็ต้องกลับมาทางนี้ขวาง
กลายเป็น จะหันหัวไปนู่นเป็นอะไร ห้องน้ำหรือเปล่า
ห้องครัว
ห้องครัว
ห้องครัวอ่ะก็ยังดีกว่า
ก็ยังดีกว่า
อ่ะหันหัวไปนู่น
ถ้ามีตู้อีกใบก็ยังดีนะพี่เจจัดใหม่
ครับ อืม
ต้องจัดใหม่ปรับใหม่
อือฮึ
อือฮึ
โอเค แล้วการหันแบบนี้จะช่วยเรื่องอะไร
ทุกอย่างที่เราจัดเนี่ยคือเรื่องสุขภาพหมดพี่เจ
อืม ถ้าสุขภาพดี พลังงานดี
อือฮึ
เราก็จะมีแรงออกไปทำงาน
ใช่เราก็จะหาเงินได้
อ่า ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ล่ะ
โอ้ตรงนี้
ตรงนี้ที่เก็บเสื้อผ้า
ครับผม
ถ้าให้แนะนำก็คือทำเป็นฉากหน่อยพี่เจ
ครับ
อ่ะกั้น
อืม
ให้เป็นสัดส่วนนิดนึง
ครับ
อ่าจะดีกว่า
อือฮึ
อ่าฮะแล้วก็หยักไย่ต่างๆอะไรต่างๆที่ไม่สะอาดเลยนะเคลียร์ทำให้สะอาดเพราะว่าบ้านน่ะยังมีชีวิต
อืม
พลังหยางเราคือพลังหยางเข้ามา
อือฮึ
ไม่ใช่พลังหยิน
ครับ
งั้นบ้านต้องมีชีวิตชีวาไม่ใช่มีหยักไย่เยอะเลย
อือฮึ
ขาดชีวิตชีวาไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้ทำ
ทำงานเนาะทำงานเนาะนี่ผมเข้าผมเข้าใจเขานะ
อืม
ผมเข้าใจนะเอางี้แล้วกันครับสำหรับใครเนี่ยที่ดูแล้วบ้านคุณเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกัน
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้ถ้าคุณจะกั้นเนี่ยอาจใช้ฉากมันอาจจะใช้เงินนะ
อ่าฮะ
คราวนี้คุณอาจจะลองดูผ้า
เอาเป็นผ้าก็ได้
เป็นผ้าที่มี ขึงแบ่งสัดส่วน
อือฮึ อ่าแบ่งสัดส่วน
อ่า รูดได้จะดีมาก
ใช่
แต่ถ้ารูดไม่ได้ก็มาเปิดเข้าตรงนี้เอา
อือฮึ
อืม
นะครับ เพื่อบดบังสิ่งนี้จัดตรงนี้ให้เป็นระเบียบเป็นโซนไป
อ่า
นะ คราวนี้สิ่งที่พี่โอบอกหยักไย่ต่างๆ อันนี้อยู่ที่เราเลย
อ่า
เมื่อไหร่ที่เราทำให้บ้านสะอาด พลังงานบ้านก็จะกลับมา
อืม
มีชีวิตชีวามากขึ้น เราเข้ามาเรารู้สึก โอ้โอเค บ้านสะอาด โอเคเนาะ อันนี้ คุณป้านึกถึงนึกออกเนาะโอเค
อ่าต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเน้นเลยนะครับเรื่องของการถ่ายเทพลังงานเพราะงั้นเราเราเข้าปากแล้วเนี่ยเราต้องถ่ายเทพลังงานออกไปคือถ่ายของเสียออกไปเพราะฉะนั้นประตูหน้าต่างเนี่ยหน้าต่างที่ด้านหลังเนี่ยถ้าเปิดได้ลมถ่ายเทได้
อ่ะ ครับ อ่ะ ครับ อ่าฮะ อืม
ย่อมเป็นการดี
เปิดบ้านตรงไหนป้า
เปิด
เปิดนะ
อ่า
ปกติเปิดเนาะ
ให้ถ่ายเทหน่อย
เปิด
โอเคอ่า
อ่า
โอเคมาถึงด้านนี้ครับบรรพบุรุษต่างๆอยู่รวมกันกับพระเลย
อาจจะผิดตำแหน่งไปหน่อยนึงแล้วก็มีของ
ครับ วางระเกะระกะอยู่
วางระเกะระกะเลยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้
อือฮึ
เราถ้ามีบรรพบุรุษมีพระเนี่ยนะฮะน่าจะทำหาตำแหน่งวางและจัดใหม่
ครับ อืม
บรรพบุรุษควรจะหาตำแหน่งอีกที่หนึ่ง
อืม
พระคงจะวางอีกที่หนึ่งและอย่ารวมกัน
ครับ อือฮึ
การที่บรรพบุรุษจะส่งเสริมลูกหลานได้นะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีพี่เจ
ครับ
ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีอ่ะบรรพบุรุษไม่สามารถส่งเสริมให้ลูกหลานได้
อ่ะตรงนี้อยู่ตรงไหนถึงจะดี
ตามหลักเนี่ยเราจะไปอยู่ในในครัวเพราะในครัวเราต้องแก้ดาวแก้อะไรก่อนนะแก้ฮวงจุ้ยก่อน
ครับ อือฮึ ครับผม อ่า
อ่า
แต่ลักษณะบ้านเนาะปกติทานข้าวตรงไหน
แล้ว
ปกติเหรอ
อืม
ยกมาทานเนี่ย ตรงเนี้ย
ก็นั่งกันอยู่ทานกันกลางบ้านเลยอ่ะอยู่อย่างนี้ได้ไหม
นั่ง จ้ะ
ปกติเนี่ยก็คือเราจะมีโต๊ะกินข้าวนะตามคนจีนนะเนาะแล้วก็จะมีบรรพบุรุษ
ครับอือฮึ อ่าฮะ
อ่าฮะก็มันเวลาเรากินข้าวเนี่ยก็จะมีบรรพบุรุษเนี่ยเหมือนร่วมด้วยกัน
ครับ อืม
อ่าญาติพี่น้องรวมกัน
ครับ
ทั้งคนเป็นคนตายก็จะมีความสุขแล้วนะ
ครับ อืม
อ่าในในกุศโลบายของคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าสิ่งที่เราจะจัดฮวงจุ้ยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนไทย
ครับ อืม ครับ
เพราะประเพณีของคนจีนเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดทำได้
แยกออกมา
แยกออกมา
ครับ
ดีกว่า
อย่าให้ชั้นติดกัน
อ่าแล้วต้องสะอาดด้วยนะครับนี่เราเน้นเลย
ครับ อืม
ถ้าไม่สะอาดก็จะมีผลกับลูกหลานอีก
อืม
อันนี้ไม่ค่อยจะได้ทำ
อืม
เออป้านำบอกเหนื่อยเหลือเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่า หลายหลายหลายอย่างเลยทีนี้อ่าฮะ
อ่า
อา
ครับผมนี่เมื่อไรลูกชายดูอยู่ด้วยเดี๋ยวลูกชายมาช่วย
อือฮึ
อ่าขยับมาถึงด้านนี้
ลูกชาย
ส่วนในครัวเนาะพี่เจ
ครับผม
อ่าเราลองปุ๊บเข้าไปดูตรงนู้นรกเลยพี่เจดูสิ
อ่าด้านนี้อันนี้เป็นอะไหล่รถอ่า
อะไรรถมีขยงขยะมีอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับผม ครับ
อันนี้ต้องเคลียร์ต้องเก็บให้โล่งและต้องให้สะอาดด้วยเลยแล้วก็ให้มันนิ่งๆไว้
อ่า ครับ
อ่าถึงจะดี
อ๋อ
อืม
อ่างั้นเราลกนี้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดูฮวงจุ้ยหรอกถ้าไว้อย่างนี้สุขภาพก็เสีย
ครับ อืม อืม
อะไรรู้ไหม ฝุ่นพวกฝุ่นพวกอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
เข้าไปปัญหาก็ปอดมาแล้ว
อืมฮึอันนี้รถก็ถ้าสมมติว่าไม่ใช้แล้วขายซะได้เงินนะเนี่ยซีเนี่ยก็ขายไปเอาเงินมาทำบ้าน
อืม พัฒนา
เออพัฒนาบ้านอ่ะแล้วก็บริเวณครัว
อ่ะฮะอันนี้ก็จะเป็น
ก็ คงจัดอะไรไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยซะ
แต่จริงบ้านป้าเขาก็โล่งแล้วนะ
ครับ
อ่ามีการเปิดการเพียงจัดอะไรนิดๆหน่อยๆเองพี่เจ
อืม ครับผมข้างบนล้าง
อ๋อ
ข้างบนขึ้น ฉันขึ้นไม่ได้เลย
ขึ้นไม่ไหว เออขึ้นไม่ไหว
นะพลังหยิน
อืมต้องทำยังไงการทำให้ข้างบนเนี่ยคือเราไม่ขึ้นไปแล้วเราจะต้องทำยังไงกับข้างบน
นี่แหละ ทีนี้หยางก็อยู่
อืม
ข้างล่างหยินอยู่ข้างบนหยินมันกดทับพลัง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันก็ลำบากนะ
อืม
มันเหมือนอะไรเป็นรกร้างอ่ะ
แก้ยังไงครับ
ทีนี้ต้องมีเงินนะ
อืม
ถ้ามีเงินเราก็ปรับแล้วก็ ค่อยยกตัวเองขึ้นไป
อืม
อือฮึทำบันไดใหม่
หรือไม่ก็หรือไม่ก็ทำเป็นหลังคาสูงไปเลย
อืมเปิดเปิดโล่งไปเลย
ถูกไหมฮะ เปิดโล่งไปเลย ให้เป็นบ้านชั้นเดียวซะ
เออ ใช่
แล้วก็ติดฝ้าให้เรียบร้อย
ใช่อย่างนั้นก็ได้ดีกว่าด้วย
อือฮึ
ถ้าว่าถ้าเราอยู่กันน้อยคนแล้ว
ครับผม
อ่าอย่างนั้นจะดีกว่า
อืม
ต้องรอให้มีตังค์ถูกหวยกัน
ไม่งั้น อ่า
ทุกอย่างต้องให้มีตังค์นะ
ใช่
อืม
คราวนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ผมบอกกันแล้วตั้งแต่แรกว่า ตรงนี้ทำได้โดยใช้แรง
อือฮึ
ใช่
ทำหน้าบ้านให้สะอาดก่อน
จ้ะ
ทำให้โล่ง เดี๋ยวงานมันจะเริ่มขยับเข้ามา พองานเริ่มขยับเข้ามา
อือฮึ
ค่อยๆทำในสิ่งที่บอก อันไหนที่ใช้เงิน ค่อยๆบริหารจัดการ ปรับจากเสียเงินน้อยที่สุดมาก่อน
อือฮึ
เนาะ เดี๋ยวมันจะกระตุ้นให้การเงินดีขึ้น
อือฮึ
อ่า ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับคุณป้า
ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ ดูแล้วมันทำยากนะ เพราะผม ผมเข้าใจนะในภาวะของคนที่ทำมาหากิน หากินกันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเนี่ย กลับมาก็เหนื่อยแหละ
คือระบบของต่างจังหวัดอะเนาะการหาเช้ากินค่ำอะนะ
อืม
ตีสี่ก็
ครับ
บ้าน
ต้องออกไปตลาด
อ่า
อืม
กลับมาจากตลาดก็ทำของ
ครับ
พอเที่ยงครึ่งก็ออกตลาด
อ๋อ
อืม ไม่มีเวลา
กลับ
ให้เวลา
ไม่มี กลับมาก็ทุ่มหนึ่ง
ครับ
อ่า
อือฮึ
พอนี้เราจะมาพูดถึงฮวงจุ้ยในการจัดนู่นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ
ครับ
สำหรับคนทำมาหากินเลย
อืม
อ่าแต่ในนั้นก็คือมันก็จะแฝงอยู่ว่าไอ้สิ่งที่วางอยู่ในในบ้านในบ้านมีผลส่งผลอะไรบ้าง
ครับ อืม
แต่ก็ต้องทำ แต่ไอ้อย่างไอ้ที่ถ้าจะให้ทำบ้านนั่นน่ะ
อืม
คงยังทำไม่ได้ใช้
ใช้เงินอย่างเดียว
ใช่เงิน
ตังค์
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปแล้วกันนะคุณป้านะโอเค
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ
ทีละนิด ทีละนิดทีละหน่อย
จ้ะ
อ่าฮะ
อืมตามกำลังเลย
ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะ ศีลห้า พยายามทำให้ได้ถ้ามีโอกาส
อืม
พอดีคุณป้าเนี่ยทำอาชีพที่จะต้องฆ่าปลา
ค่าปลา
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีโอกาสพยายามถือศีลห้าให้ได้หลังจากนั้นก่อนหน้านี้ต้องเติมบุญให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม ใช่
เพราะว่าเรื่องไงเราต้องผิดศีลข้อนี้อยู่แล้ว
ใช่
เราเข้าใจนะว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันจะต้องดำเนินไป
อือฮึ
ซึ่งแต่ละคนมีโอกาสที่แตกต่างกัน วันนี้เนี่ยอย่างของในกรณีของคุณป้า
ใช่ ใช่
เมื่อไหร่ที่มีโอกาสพยายามทำให้ได้
ครับ
ในวันที่หมดโอกาสเนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆอย่างที่เกิดขึ้นณเวลานี้คือไม่มีเงิน
อืม อืม
ไม่มีงาน
ใช่
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปสุขภาพมันจะแย่ลง พอสุขภาพแย่เงินไม่มีสำรอง
ใช่ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม
จ้ะ
อ่า เพราะฉะนั้นพยายามทำเมื่อมีโอกาสแล้วกัน พี่โอฝากหน่อยครับ
อ่า ถ้าบ้านใครเนี่ยจัดได้ดูคลิปแล้วพอจัดได้
อืม ครับ
โดยใช้แรงอย่างที่พี่เจบอก
อืม
อ่าฮะเป็นไอเดียที่ดีเลยไม่ต้องไปเสียตังค์
ครับ
ก็ขยับเอาปรับหน่อยนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าทำให้บ้านตัวเองเนี่ยรกอย่าทำให้บ้านตัวเองเนี่ยอะไรเคขะวางของนู่นวางของนี่เดินไปก็ชนนี่ก็ชนการถ่ายเทหรือการเข้าออกเนี่ยในบ้านเนี่ยให้สะดวกขึ้น
อืม อืม อือฮึ
จะดีกว่า อันนี้คือพื้นฐานเลย
ครับ ครับ
งั้นถ้าใครดูคลิปแล้วเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือพื้นฐานคร่าวๆ
ครับ
คุณสามารถนำไปจัดได้พี่เจ
อือฮึ
อือฮึ
อันนี้ผมเน้นนะว่าที่เราพูดกันคือแค่พื้นฐานนะเพราะว่ารายละเอียดของการจัดฮวงจุ้ยมันยังมีอีกเยอะมากมายเลยครับซึ่ง
ใช่ มีเยอะ
มันบอกไปก็ไม่เข้าใจถ้าไม่มีพื้นฐาน
คือเรามาอยู่หน้างานน่ะเราก็จะคุยกันแต่ละหลังจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
มันคนละมุมคนละมุมคนละมุมกันแต่ถ้าเกิดเราให้เราจัดฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยมันต้องทำอะไรอีกเยอะรายละเอียดเยอะเลย
ครับ ครับผม
อ่าแล้วเราก็มาวางกันมาว่ากันอีกทีนึงอันนี้คือพื้นฐาน
ครับ อา
อ่าฮะ
โอเค อะ เจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าเราจะไปที่บ้านแบบไหนตรงกับบ้านคุณหรือเปล่าติดตามกันให้ดี
อือฮึ ครับผม
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ